สวัสดีครับผมโอ้โหวันนี้มาอยู่ที่ฟ้าเจริญยางยนต์ที่เดิมฮะที่นี่ไม่ใช่ศูนย์อีซูซุนะครับอย่าเข้าใจผิดนะนี่เป็นร้านล้อยางเป็นร้านแต่งช่วงล่างนะครับสำหรับรถทุกรุ่นทุกแบบแต่ช่วงนี้ฮอตฮิตกับ MU-X เหลือเกินถูกโฉลกกันนะฮะลูกค้ามาไม่ขาดสายครับมาทุกวันมาให้ทำทุกวันนึกคอนเทนต์อะไรไม่ออกก็บอก MU-X ได้เลยนะครับผม สำหรับแนวทางการตกแต่งครับวันนี้ใน MU-X เป็นแบบโฉม Active แล้วกันนะครับนี่คันนี้เป็นโฉม Active นะครับวันนี้งบประมาณแต่ง 170,000 บาทในงบนี้ทำอะไรได้บ้าง เริ่มต้นก่อนดีกว่าครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Active นะครับแต่ว่าลูกค้าแปลงโฉมเป็น Elegant นะครับดูจากล้อแม็กครับล้อแม็กเนี่ยยังเป็นตัวรุ่น Active อยู่เป็นตัว ธรรมดาเริ่มต้นสุดๆนะครับนะครับวันนี้แปลงโฉมด้านนอกเนี่ยเป็นตัว Elegant แล้วครับถ้า Elegant แท้ๆก็จะเป็นขอบ 18 มานะครับเริ่มแรกก็จะเป็นนี่เปลี่ยนกระจังหน้ามาเอาไปทำสีนะครับให้เหมือนตัว Elegant นะครับนี่ทำสีด้านล่างด้วยแล้วก็มีทำหลังคานะครับอุดเสาอากาศนะครับเปลี่ยนเป็นใส่ครีบฉลามอยู่ด้านบนนี่แล้วก็มีตัวบาร์อยู่ด้านบนสีดำนะครับอุดรูนี่แก้มด้วยตรงนี้จะมีไฟก็อุดรูเรียบร้อยนะครับ นะครับสังเกตถ้าเป็น Elegant แท้ๆตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับแต่นี่ยังเป็นดำอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็คันนี้มีด้านหลังก็จะเป็น ฝาท้ายไฟฟ้านะครับยังติดไม่เสร็จนะตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้เปลี่ยน diffuser นะครับเป็นเหมือนตัวของตัว Elegant นะอันนี้ภายนอกแปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะมีไปต่อในเรื่องของชุดช่วงล่างนะครับล้อยางนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้งบสเต็ปหล่อๆออกไปหล่อแน่นอนมีล้อมียางมีทรงแปลงโฉมเรียบร้อยงบประมาณ 170,000 บาทโอ้โหบอกแล้วว่าหล่อแน่นอนรุ่นนี้ซื้อแล้วแต่งได้เยอะนะครับเพราะว่าออปชั่นเข้ามาไม่เต็มเราก็ใส่ออปชั่นเข้าไป หล่อเหลาแน่นอนเดี๋ยวไปดูจัดชุดกันครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างติดตามกันนะครับมาเลย
That was the whole site S37 ฟ้าเจริญจัดให้ low and aggressive set Fitment มันนั้นแนม stays with perfect ปากเกร็ดต้องรู้ร้านนี้ no regret ขับเข้าไปที่แยกสวนสมเด็จฟ้าเจริญยานยนต์สไตล์เขาจัดเด็ด
จัดเซตเรียบร้อยครับวันนี้กับ Active MU-X 2025 โอ้โหมาถึงเราแล้วบอกเลยว่าหล่อจบทุกสเต็ปแน่นอนฮะวันนี้มาดูกันครับว่าวันนี้จัดอะไรกันบ้างนี่ในงบ ทั้งหมดทั้งมวลแปลงเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย 170,000 บาทโอ้โหบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆครับมาดูเซ็ตช่วงล่างกันก่อนโอ้โหชุดฮิตซุปเปอร์เทพครับขายดิบขายดีทุกคันต้องมีจริงหรือไม่ดูในคลิปทุกคลิปมีหมดทุกคลิปจริงๆกับชุดโช้ค Profender ครับคันนี้เซ็ตโหลดเหมือนเดิมหน้า 1.5 หลัง 2 นิ้วตามสูตรของเราเท่านั้น 1.5 หลัง 2 นิ้วที่ทรงสวยและไม่เหมือนใคร โอ้โหมันเป็นยังไงไอ้ 1.5 หลัง 2 แล้วไม่เหมือนใคร เป็นอย่างทุกคันที่หล่อๆแล้วครับบางคนถามว่าโอ้โหคันนี้โหลดเท่าไหร่ทำไมไปทำมาแล้วไม่เหมือนแบบนี้ ของนี้มันมีเคล็ดลับ สดไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้นี่ตามสเต็ปฟ้าเจริญยางยนต์ฮะหน้าเป็น Queen Series นะครับนี่ปรับ 16 ระดับเหมือนเดิม หลังเป็น piggyback แบบนี้นะครับ เป็น sub tank ปรับ 8 ระดับนะครับ มีซ้ายมีขวาสเปคโหลดจำให้แม่นนะฮะโหลดใส่โหลด ยกใส่ยก standard ใส่ standard ในชุดด้านหลังนะครับกำหนดความสูงด้วยสปริงนี่ของ Profender Progressive เต็มระบบนี่ฮะเป็นแบบนี้โหลด 2 นิ้วนะครับผมในชุดของผมนะ รายละเอียดนี่ พวกตัวนี้เราจะมีแถมให้นะครับ ตัวนี้ มีมูลค่านะเห็นแบบนี้ยางกระแทกนะครับ เส้นผมบางภูเขากับความนุ่มความนวลตัวนี้เห็นผลสำคัญนะครับ ควรจะเปลี่ยนนะครับ ด้วยความสวยงามและก็เพื่อความนุ่มนวลเพราะว่าเวลาเราโหลดแล้วรถยุบมันจะยันการกระแทกตัวนี้นะครับ เราต้องลดซีรีส์ลงมาให้มันเตี้ยขนาดนี้ มันจะได้ไม่ยันไม่กระแทกนะครับ บางคนถามว่าโหลดแล้วใช้งานได้ไหมนั่งเต็มคันใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เราทำให้ตามใช้งานได้ของลูกค้า มีโจทย์มาเราจัดให้นะครับ ส่วนตัวล้อเดี๋ยวอีกหน่อยช่วงล่างยังไม่จบด้านหน้านะครับ บอกว่าเวลารถโหลดลงมาแล้วเนี่ย ยางนะครับจะติด camber ลบนะครับล้อจะติด camber ลบมุมล้อหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันแบะเขาเรียกว่ากันแบะแหละภาษาไทยชาวบ้านเลยเรียกกันแบะใส่กระปีกนกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว8รูนะครับ ก็ปรับองศาช่วยเพิ่มองศามุมล้อให้ปรับอยู่ในค่า standard มากที่สุดนะตอนนี้จะแก้การกินยางนั่นแหละพูดง่ายๆ ภาษาชาวบ้านนะครับ ตัวนี้มีในชุดนี่เราจัดให้นะครับ ชุดโช้ค 47,700 บาทนะครับ ตัวนี้ 1,500 บาทนะครับนะส่วนตัวล้อเรามาดูกันล้อตัวนี้เป็น อย่าบอกว่าล้อเทียบแท้เลยกว่า นี่เขาบอกว่าล้องาน SVP สีเข้มตัวใหม่ จะบอกว่าเทียบแท้มันจะดูปลอมไปนะ ต้องบอกว่าล้องาน SVP ตัวใหม่ล่าสุดสีเข้มเต็มระบบ โอ้โห บอกแล้วว่าหล่อมากๆ สีเข้มๆแบบนี้ สายยุ่นชอบเหลือเกินนะครับ จัดให้ 1 ชุดกับล้อ SUV กว้าง 9 ขอบ 18 ออฟ0นะครับ มาพร้อมยางญี่ปุ่นนะครับ กระแสฮิตติดลมบนไปแล้วกับยาง Toyota ST3 265 60 18ในเซตนี้หล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับ มีจุ๊บลมสีฟ้านี่ request มามากเลยลูกค้าบอกว่า ขอจุบลมสีฟ้าได้ไหมโอ้โหไปหาพลิกแผ่นดินมาเพิ่งได้มาเนี่ยสีฟ้าปกติจะใส่สีดำฮะวันนี้จัดให้แจ่มๆสะดุดตาไปเลยลูกค้าอยากได้อะไรอย่าไปขัดใจฮะชั่วโมงนี้จัดให้แจ่มๆตามคอนเซปต์สโลแกนอยากได้พี่จัดให้อยากได้อะไรขอให้บอกนะครับแล้วก็เพิ่มความดุดันด้วยฮะฝากระโปรงมอนซ่าลายใหม่ล่าสุด M Fast F1 นี่โอ้โห ดีไซน์หรูหราช่องลมดุดัน หล่อมากใส่กับ MU-X บอกเลยว่าแจ่มเต็มระบบเดี๋ยวคันนี้รอดูทรงกันนะออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนรอสมดังคำคุยหรือเปล่าติดตามชมกันตอนเสร็จแล้วกันนะครับนี่แวบๆมาหน่อยสายกระบะนะฮะเราก็ยังไม่ทิ้งนะบอกเลยว่าสายกระบะเนี่ยเป็น DNA ของเราอยู่แล้วนะฮะทำมาตั้งแต่เปิดร้านยันตอนนี้ยังทำอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ present กันเพราะว่าส่วนใหญ่รุ่นราวคราวเดียวกันที่แต่งรถมาด้วยกันเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วไม่แก่นะเขาเป็นผู้ใหญ่เขาซื้อรถอย่างนี้มาขี่กันหมดเขาก็มีรถอย่างนี้มาให้ทำเป็น MU-X เป็น Fortuner เป็นอะไรมาให้ทำเอเวอร์ลงเวอเรส กระบะเป็น generation อะไรเริ่มต้นของวัยรุ่นนักซิ่งนะครับก็ ห่างหายกันไปหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้ FC นะบอกเลยว่าสุพรรณบุรีนะครับพี่แจ็ค ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ผมเปิดร้านนะนี่แก อยู่กับผมโอ้โหนี่รู้จักกันมาน่าจะเป็นร่วมเกือบ10 กว่าปีนะยังไงก็มาหากันวันนี้รถเดิมๆพอตาให้มา <laughs> บอกว่าขอจัดทรงซิ่งให้หน่อยนี่วันนี้ ไม่ลืมครับจัดให้หล่อๆล้อเบา Flow Forming นะครับของ Pro Max นะครับตัวนี้เป็นล้อยูสล้อมือ2สภาพดีผมจัดให้นะครับประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ยาง Nitto 420 SD นะครับ เซตนี้หล่อๆนะครับ18กว้าง90เหมือนกันนะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างจัดทรงย้ายแหนบให้นะครับเป็นชุด Profender Monotube นี่ 2.0 นะครับตรงรุ่นสเต็ป โหลดหน้า โหลดหลังย้ายแหนบให้จบจำอ่ะกับสเต็ปนี้เดี๋ยวมีท่อด้วยโอ้โหพบติดตามชมแล้วกันนะว่าคันนี้จะออกทรงหล่อขนาดไหนอ่ะสองคันเล้าๆก่อนล้อยางทรงรถต้องมีทรงถึงจะได้ใจถ้าใครไม่มีใจก็มาเถอะฟ้าเจริญ ไปดู มันจะคล้องจองยังไง อะไรนะมีใจก็มาชอบที่ไหนทำที่นั่นศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นแต่ถ้ารักกันมาฟ้าเจริญยางยนต์นะครับติดตามชมสักครู่เดียว
Reverse the โหดใส่S37 ฟ้าเจริญจัดให้ low and aggressive set Fitment มันแน่นแน่น stays with perfect ปากเกร็ดต้องรู้ร้านนี้ no regret ขับเข้าไปที่แยกสวนสมเด็จฟ้าเจริญยานยนต์สไตล์เขาจัดเด็ด isuzumux is ยิงไม่ลงเต็มเต็มแต่ส่งให้มัน tight Offset ลึก dip this style Japan ซุ้มล้อพอดี stance ชอบแมน ลดลงพอดี tuck and flush วิ่งบนถนนต้องมีคนหันมามองกัน แล้วมา the horse ใส่ S37 ฟ้าเจริญจัดให้ low and aggressive set Fitment มันแน่นแน่น stance มัน perfect ปากเกร็ดต้องรู้ร้านนี้ no regret ขับเข้าไปที่ Deep Style Japan ซุ้มล้อพอดี stance ลูกชอบแมน ลดลงพอดี tuck and flush วิ่งบนถนนต้องมีคนหันมามองกัน แล้วมา the horse ใส่ S37 ฟ้าเจริญจัดให้ low and aggressive set Fitment มันแน่นแน่น stance มัน perfect ปากเกร็ดต้องรู้ร้านนี้ no regret มาถึงร้านนี้ไม่ต้องคิดเยอะ เรื่องล้อเรื่องยาง trust them they the best bro TK3 เป็น classic flow made in Japan สวยแบบ timeless though Fitment ไม่ fitment จบ ร้านนี้ทำแล้วไม่มีพลาดแน่นอนครบ ใครอยาก stance ใครอยาก fit ฟ้าเจริญยางยนต์นี่แหละ legit แล้วมา the horse ใส่ S37 ฟ้าเจริญจัดให้ low and aggressive set Fitment มันแน่นแน่น stance มัน perfect ปากเกร็ดต้องรู้ร้านนี้ no regret ที่สุดๆกันสิ่งต้องดูที่นี่ฟ้าเจริญ
หล่อจัดจริงๆ Active MU-X โอ้โห แปลงโฉม เสร็จเรียบร้อย บอกแล้ว บอกแล้วไง หล่อแบบไหน หล่อแบบนี้เลยครับเราพามาชมกันก่อนกับ MU-X Active ครับ นี่แปลงโฉมนะฮะ โดยรวมรอบคันนะฮะ เป็นทรงแบบ หล่อๆ หล่อจริง สายซิ่ง โอ้โห SUV กว้าง9 off 0ฮะ ตัวนี้หล่อๆ สีเข้มๆ แบบนี้ มาพร้อมยาง Toyota ST3 นี่ฮะสีขาว ตัดคาร์บอนโหยมอนซ่า F1 M Fast ตัวใหม่ล่าสุด หล่อสุดประเทศ ตัวนี้นะฮะจัดทรงสไตล์ผมเลย หน้า 1.5 หลัง 2 นิ้ว Offset ดูฮะ ดูทรง ดูหล่อแบบนี้เสมอแบบนี้ ไม่ร้นไม่ยื่น เห็นยางนิด ๆ โอ้โห บอกเลยว่าแจ่มแน่นอนฮะสำหรับ m ิ X สายซิ่ง ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ ทักหาเราได้ฟ้าเจริญยางยนต์ บอกแล้วทรงเนี่ย หน้า 1 หลัง 2 ก็จริง หน้า 1.5 หลัง 2 ก็จริง แต่ว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน ออกมาหล่อเหลาแบบนี้ดูช่วงล่าง Profender ทั้งเซ็ตเต็มระบบ จบที่เราฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ ส่วนตัวล้อ detail ล้อนะฮะก็จะมีในเรื่องของฝาปิดดุมเห็นไหมเข้าชุดเข้าตรีมกันเลยแบบหล่อๆนะครับ อย่างอื่นก็ดูลงตัวสไตล์นี้เน้นใช้งานขับขี่ปลอดภัยนะฮะรถขวัญใจครอบครัว m ิ X Isuzu m ิ X 2025 โอ้โห มาฟ้าเจริญยางยนต์รับรองไม่ผิดหวัง คุณจะชอบแบบไหนชอบสไตล์หรูหรา ชอบสไตล์ racing ชอบสไตล์แบบดุดัน โอ้โห เราจัดให้หมดได้ทุกแบบ บอกเลยว่าแสบทุกจุด นี่เป็นไง step เราถูกใจวัยรุ่นไหมครับ ใครถูกใจก็ ทักกันมาได้ วันนี้มาส่งงานนอกสถานนี่ เป็นโลลับเฉพาะของเราเพิ่งมาค้นเจอนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าตัวปลอมหรือเปล่า ไม่ใช่มีแบบ backdrop เป็นแบบแหม paint กำแพง อันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ มา test รถด้วยไว้ส่งงานลูกค้านะครับ Test จบก็ถ่ายภาพเก็บภาพ เก็บวิดีโอส่งงานให้เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ FC ชลบุรีนะฮะ request ร้านฟ้าเจริญยางยนต์มาเราก็จัดให้รอๆตามใบสั่งนะครับ สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ทางช่องทางต่างๆนะครับ หรือ ด่วนเลยแบบสนใจจัดเลยอยากด่วนแบบอยากคุยรายละเอียดก็โทรได้ 0817341752 ครับ เบอร์เดียวเบอร์เดิมรู้เรื่องทั้งระบบ เพราะว่าผมเป็นคนตอบเองนะฮะ หรือว่าใคร สนใจจะเข้ามาแชทคุยก็ช่องทางต่างๆ ได้เลยนะฮะวันนี้ก็ก่อนจากไปนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพราะว่าช่องกำลังเติบโตนะฮะไม่ได้เป็นช่องของ MU-X ล้วนๆนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ฮอตจริงๆกับ Isuzu MU-X วันนี้ลาไปก่อน ฟ้าเจริญยางยนต์มีสาขาเดียวเท่านั้น ไม่มีสาขาใดๆทั้งสิ้น ร้านอยู่ริมถนนติวานนท์อยู่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เขาเรียกว่าวัยรุ่นแยกสวนสมเด็จนะครับ มาไม่ถูกก็ Google Map เลย พิมพ์ตรงๆ ฟ้าเจริญยางยนต์ไม่หลงแน่นอนนะครับ ถ้ามาไม่ถูกอีกก็โทรหาผมนั่นแหละเบอร์ที่ผมแจ้งไว้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนกับ m i X Active นะครับ แปลงโฉมหล่อๆ แบบนี้ งบประมาณ 170,000 บาท ออปชั่นครบ full เลยนะครับ สนใจทักได้ ถ้าใช่มาเลยฟ้าเจริญยางยนต์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฟ้าเจริญยางยนต์ไม่เคยมี fail G ใครอยากหล่ออยากเท่แบบ legit ขับไปปากเกร็ดแล้วจะ fitment สักนิด